เออ ใหญ่หมดเลยบักน้อยๆ นี่ แต่ก่อนเจ้าจื้อแล้วว่าอยู่ต่อแตะหั้น สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้า มื้อนี้หันลูกชายอุดหนุนลุงติ๊กจ้า ไอติมค่ะ ใหญ่แล้วยังกินไอติมอยู่เด้อ ลูกชายก็ดี เพิ่งตื่นค่ะ คักขนาดลูกชายแม่เพียวนี่
จานบ่
เอาจานมาใส่ จานตัวใหญ่ๆ เอาถาดกระตุกก็ได้ กระตุกแดงหั้น นี่นะคะ อุดหนุนไอติมลุงติ๊กค่ะ มื้อนี้เพิ่นมาประจำอยู่โนนสะอาดเฮาค่ะท่านผู้ชม ขายอยู่ฮอดจักโมงอยู่โนนสะอาดมื้อนี้ มืดมื้อ
นี่บ่ มืดมื้อ
มืดมื้อเนาะ ประจำอยู่สี่แยกบ้านแม่อังเปาเนาะมื้อนี้เนาะ มาอุดหนุนลุงติ๊กได้เลยนะคะ แซ่บมันค่ะของเรา ถ้าใครต้องการเฮ็ดโรงทานเฮ็ดหยังก็มาติดต่อได้เลยกับลุงติ๊กค่ะ เอ ถังเท่าใดนี้
ถังละ 1,800 แล้ว
1,800 ขึ้นราคาแล้วเนาะ
ขึ้นราคาแล้ว
1,800 นี่ขึ้นได้ทุกอย่าง ได้ตัวนี้ด้วยเนาะ
ได้หมด
ได้หมด ขนมปอกขนมปังกล้วยเกยได้หมด จ้ะ คือเราก็มาส่งฮอดเฮือนนี่ค่ะ ท่านผู้ชมบ่ต้องไปเอา ลุงติ๊กเรามาส่งเลย
สั่งได้
สั่งได้เลยนะคะ กับเพิ่นนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ใครสิสนใจสิเฮ็ดโรงถอกโรงทานอีกงานอีกหยัง ที่ว่ามีงานอยู่วัดที่โพธิอีก อีถวายทุนนี่กะ มาติดต่อกับลุงติ๊กได้ ลุงติ๊กได้เลยนะคะ 1,800 นะคะ ท่านผู้ชม ติดต่อได้เลยค่ะ แล้วไอติมแซ่บๆ ค่ะ นี่นะคะ ให้ตานะ เบิ่งแม่เพลงป้า เราแถมขนาดเลย ก็เราจากบาทขนมปังเนี่ย เบิ่งเบิ่ง เพื่อให้แม่เบิ่ง
ราคาเดิม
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 เบิ่งหันถาดหันไป ผลึกผลึกผลึก
ขายเท่าเดิม
จะขายได้จังใดเนาะ เจ้าคือขายได้ เออ
เอาใจลูกค้า
<laughs> กูเทื่อเราบ่ได้ลงคอยมาฮอดนี่นะคะ กูเทื่อฮอดแค่แยกหันเราเมื่อได้มื้อนี้ขึ้นอะไรบ่จัก ผลไม้มื้อนี้หันกูเทื่อละจ้างอีก อยากเห็นลาวหัน ขอบคุณค่ะ เพิ่นแถมอีกค่ะ แถมเอ้ย เราแถมได้ลุงติ๊ก เราแถมแม่เดี๋ยวนี้ <laughs> ให้แพมรวยกันเด้อ จังเมาไอติมเจ้าเฮ็ดเอ ลงทานให้มันมาก่อน
ให้มันมาซะก่อน
เออ
เขียบนี่
ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงจะว่ากันนะคะ ช่องแม่หาทำค่ะ ขอบคุณค่ะ